ตัวนั้นก็ตายอยู่นั้นเดี๋ยว โดนแล้วครับพี่น้อง ยามเบ็ดกบกับหนุ่มภูไทครับ เอาปลดนะ
ตอนใส่ใบท้ายให้เบิ่ง
เอาใส่ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ตึงอันนี้
ตึงอยู่นะ
มันหยังอันนี้นั่นนี่
ไหน
กบนี่นี่ มันเกาะปาก โอ้ มันกินกบ กินนำกันนี่ เดี๋ยวมันเกาะซ้อนนี่นี่
โอ้ เห็นแล้วนี่ เอ้า
เอ้า
กบน้อยกินกบใหญ่
กบน้อยกินกบใหญ่ กบใหญ่กินกบน้อย
เรากลับกัน
สอดอยู่ เอ้า
แปลกอยู่เด้
โอ้ นี่ดินี่ มันทะลุปากมันนี่ดิ เพิ่นนี่สิมาสวบต่อ ติดต่อนี่ ใส่ถุงแยง เอา น้อยก็เอาปนตามกันไป โอเคครับ ตัวนี้ มันๆ ครับ เปิดหัวมา โดนแล้วครับ ตัวนี้ก็ โอ้ ใหญ่กว่าเก่า ตัวเย็นนี่กระถืกครับ ลางนี่ ใส่แล้วก็กลับมากระถืก ถืกแล้วพัดน้องเพิ่นเฮ็ดหลุด บัดนี้มากินอีกคือเก่าครับ ใหญ่กว่าเก่าบัดนี้ โอ้ บ่ได้ใส่น้ำเลยอยู่นี่
ทุ่งนา
โอเคครับ
ทุ่งนาเด้
ถืกแล้วครับของน้องเพิ่น รุ่นเยาว์ครับ ตรงนี้เอาโพสต์ โอ้ น่าจะครบหลายตัวแล้ว เบิ่งของผม ของผมก็โดนเหมือนกันครับพี่น้อง
นี่บ่
สองครับ ตัวนี้
นี่บ่
ตัวน้อยมากินบ่ กำลังไซส์กำลังสวย
หลุดเลย
กล้องบ่เห็น ถือกล้องให้แน่นัด โอ้ กบกินกบครับพี่น้อง มึง ตัวใหญ่กินตัวซ้อนตัวน้อยครับ ติดทั้งสองเลยครับ แบบนี้ก็มีครับ ของน้องเพื่อกันครับ ช่วงแรกๆ เป็นไปได้ จังหวะนี้ โอ้โอ้ อย่าดิ้นครับ อย่าดิ้น โอ้ สองตัวนะ
ครับ
ตัวนี้จะตาย
เดี๋ยวขอเบอร์ตัวนี้
ครับพี่น้อง <laughs> ตัวน้อย
สองตัวครับ
จะหมุน ตายก็เอาครับ ไป ครับเบื้องหลังต่อไปครับ โดนอีกแล้วครับใกล้ๆกันเมื่อกี้นะครับ
น้อยได้ตัวนี้
ของน้อยครับ โอ้ อะไรอยู่ใต้แงงละ เดี๋ยวปล่อยกบเนี่ย อันนี้ <laughs> เกือบปล่อยกบเลย
ว่าจะกบได้ไหม เป็นไงฮะ
ไปครับเบื้องต่อไปครับ ยังบ่หอดมองไหม ว่าบ่ติดอันนี้เงียบ ใส่ว่าอีกหลังหนึ่งวะ โอ้หลังนี้ก็ เพิ่มตัวนึงนั่น กบบ่หรือเขียนกบโอ้ยกบ กบครับพี่น้อง กบน้อยอีหลียามมันยามน้อย
ต้องเรียกหมูนี่เว้ย
<laughs> กบครับนี่ น้อยๆ น้อยก็เอาครับ เอามาหา
โอ้โบกไว้โบกดีลืมใจเลย
บอกให้ใส่ ทีๆกันอย่าง
เมื่อคืนเมื่อ
ไม่ยัง นี่แต่เฮีย
ไปเลยเกิดบุกเลย
มันนำมาพี่ได้
โอ้ยตัวน้อยฮะ
เฮ้ย
ตัวน้อย
โอ้สู้ดู
เขียนมวยล่ะ
<laughs> ทำกันแล้วล่ะเมื่อกี้นี่ นี่ก็บ่ถือครับ ไปครับ คุณมีแล้ว เห็นปะ ผมนัดบ่ถือ นี่ครับของผมครับ โดนครับ ตัวนี้โดนครับ โอเคครับ ครับพี่น้องของผมครับ มาลงกัน <laughs> ปลดเลยฮะ ใส่ถุงใส่ถุงจับไปดีได้ ใส่ถุง มันถุงมันอ่านนะ นั่นว่าหรือบ่ล่ะ <laughs> นี่เดี๋ยว
เฮ้ย
ไปแล้ว ไปแล้วหุ่นควันกึบโอ้ย ครับพี่น้อง รอบนึงครับ ตอนนี้ก็เวลา ทุ่ม 41 ผมเฮือนมาแต่เกือบทุ่มนะครับ รอบแรกครับ ของน้องก็ได้ตัวใหญ่โอ้หลายตัวอยู่ครับ ประมาณ 4-5 ตัว นี่ของผมหลุดตัวหนึ่ง <laughs> ก็ถือว่าหลายอยู่ครับ 3-4 ตัว 4-5 ตัวคือกันครับ โอเคครับ รอบแรกครับ เดี๋ยวรอชมรอบสองว่าสิเป็นคือรอบแรกบ่ แต่ขี้กระเดือนใกล้สิเบิดแล้วครับ รอติดตามกันต่อไปครับ ครับพี่น้อง หมานหมาน <laughs> ลูกกระจอกมันครับ เอาโพสของน้องดอกครับ บ่เป็นของผม คนละส่วนครับ จะไปนำกัน ใส่แยกกันไป โอเคครับ ครับพี่น้อง ตัวนี้โดนนี่เลยครับ ของผมครับตัวนี้ ใช้กำลังพอดี โดนครับ โดน นะ มึงบ่ต้องปลดกบกู <laughs> นั่นปลดหลุดเทื่อหนึ่งเลยเฮ้ย โอ้ เข้าตาตัวนี้
เกาะเลยตา
แก้ถุงแยงก็มา มัดตรงไหนวะ โอ้ มัดตายเลย
มันค่าน้ำมัน
ค่าปมมัน โอเคครับพี่น้อง พยายามล้างต่อไปครับ โดนนี่แหละครับพี่น้อง สองครับ กบกินกบนี่ โอ้ สามครับ
โอ้
โอ้
เอาคือบ่ใส่ปะ
อย่าไปเฮ็ด ปล่อย ปล่อย
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง เอาไฟออกนั่น ของเอื้อยเพิ่นครับ สามเจ้าเด้อครับ มานำกันมื้อนี้ ปล่อยเลย นี่ตัวหนึ่งครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ
ใหญ่ใช่ปะ
ครับพี่น้อง มีอีกบ่ นี่เห็นสามครับ
เอาเด้อ มาเอาเด้อ มันหลุดได้นี่
กบซ้อนกบครับ
ใหญ่ที่สุด
ครับ ประมาณของเฮา นี่ครับพี่น้อง ของเอื้อยเพิ่นคืออีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ไปเบิ่งของเฮา <laughs> ของเฮาก็ยังบ่เห็น ของเฮาได้คนละตัวรอบสอง โดนนี่แหละครับ ช็อตครับ ช็อตโดน
โอ้ แต่มันอยู่นี่ละ อยู่กลางป่านี่
เออ
เอ้า ดูว่าสีแดงไอ้สัส
ขออนุญาตปลดก่อนนะครับนะ โดนอีกแล้วครับ รอบสองครับ ตัวที่สามของรอบสองครับ ไซส์กำลังดีเลยครับ
ใช่ปะ
นี่ยังวะ โอเค รอบที่3ครับรอบ2นี่ก็สิเบิดแล้วครับเหลือ4-5ด่าง นี่ก็จะกลับไปอาบน้ำนอนแล้วครับ
ตายแล้ว
เวลา3 ทุ่มแล้วครับ อื่นก็สิลงตัดยางอีก
นี่โดดจอมหนึ่งผมจะถือ
<laughs> ที่ก็ได้ตัวนึง โอเคครับไปเบิ่งกันต่อครับ ครับพี่น้อง เพื่อน รอบสุดท้ายครับจะพากันกลับไปอาบน้ำนอนแหละ รอบสุดท้ายนี่ผมได้3ตัวครับ น้องก็ได้2น้องเฮ็ดของผมรุดตัวหนึ่ง <laughs> นี่ได้กบประมาณ10กว่าตัวนี่แหละครับนับนี่ตัวน้อยนะครับตัวทำเครียดทำอย่างปนเปกันไป แย่งกับบ่ได้ล้าง นี่ครับ อยู่ก็ได้พอสมควร นี่ก็ของน้อง ครับได้พอสมควรเบ็ดคนละ30กว่าด่างครับ ยาม2รอบครับพี่น้องมื้ออื่นเช้ากะ คือสิบ่อันนั้นหรอกครับถ้ามันบ่หลุดก่อนเนาะมื้ออื่นเช้ากะ ส่วนมากมันสิหลุดก่อนนะครับมื้ออื่นเช้า ส่วนมากต้องการยามมันจึงทันนะครับ ผม โอเคครับใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องหนุ่มไทยนะครับหาอยู่หากินตามฤดูกาลครับ ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ